แล้ว
ผีหลอกจังไหนตุกข่อย
ครับสวัสดีครับ
มาแข่งอันอกไก่
พ่อแม่พี่น้องป้องฝ่ายและก็เอฟ ซี สาวน้อยที่เคารพรักสุขุสุคนนะครับเด้
ข้านขายมุงแล้วบัดนี้จะมาหาอกไก่
อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สาวอินเดีย บ่แม่นสาวแขก
ลุงตู่เดชสกลคนมาขมิ้นนะพี่น้องเด้อ
บ่แม่นสาวอินเดียสาวแขก
มื้อนี้มีการแข่งขัน
ระวังน้ำท่วมเด้อ
อบไก่ฟางพี่น้อง
อกไก่ฟาง
มีอยู่หลายชุดนี่ครับมีชุดลุงตู่ชุดปุ๊กลุก ชุดปาอำนาจชุดพญซุปเปอร์เน่งแล้วก็ซุปเจอสพัตตาหลายซุปครับ
พร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวปูลูกไปหาขี้ดินก่อน
ประมาณห้าซุป มื้อนี้เงินรางวัลจักเท่าไหร่บ่ฮู้นะครับตอนนี้กำลังเตรียมกองของที่เลยที่สี่เฮ็ด
นั่นไก่เราบ่เอาตัวเดียวไหมตัวนึงของป้าอำนาจไหมเจ้าของเสี่ยวตัวใดก็เรียกเอา
อ่า ไก่อบฟางนะพี่น้องนะ เอา ข้อมันจะสูงใครจะบอกข้อนะ
นั่นได้เห็นบ่เขาเฮ็ดน่ะนะเขาคัดใส่ปีกไว้น่ะเบิ่งเขาเฮ็ดได้ไหม
น้อย ฮะ โอ้เฮ็ดจังซี่ละบ่ได้น้อย
เจ้าตัวไหนปากมันก็ไม่สับเขาสับปากออกบ่นั่น
อืม
สับสิ
ปากก็ต้องสับอีหน่อยมันคือว่ามันเคยเฮ็ดอยู่
เอาไปยังเอาไปยัง
ตักศพมันออกแนมดา
นี่ เอาตัวนี้ออกก่อนเอาเอาอะไรมาใส่ก่อนดิ
เอาตัวเดียวยังบอกอยู่ของเราน่ะเอาตัวนี้
เอาตัวนี้เอาตัวนี้ ไว้ไว้ก่อนเนาะ
เอาตัวนั้นของอำนาจ
ปีกปีกเอามาเบิ่งเครื่องปรุงของลุงตู่กันนะครับพี่น้อง สิมีหลายอย่างอยู่นะครับนี่ครับ
อืม
อันดับแรกก็มี โฮซิเคอร์ครับโฮซิเคอร์แล้วก็
คือ
ตะข่า อันนี้ก็ใส่กัน อหย่างก็เฮือนกระชายนิดหน่อยแล้วก็รากผักชีครับ
กระชาย เอานั่นเอาไว้เออ
แล้วก็ใบมะกรูดกระเทียมพริกไทยครับพี่น้อง นี่ก็ตำซะก่อนนะพี่น้องเด้อตำซะก่อน
ทำทีละอย่างมันจะได้
ตำของที่มันตำง่ายๆซะก่อนนะพี่น้องเด้อ
แม่สวัสดีค่ะ
อืม
โอ้เป็นตาหอมแต่เครื่องเครื่องเยอะหอมเด้อใส่เครื่องเยอะๆหอม
หืม
น้ำก็ไม่ใส่เยอะเห็นไหมนั่นเดี๋ยวน้ำมันออก เอาอันอื่นมาละเอียดจะเฝ้าตักกระเทียมใส่
อ่ะถูกต้องมาเลยคุณ
โอเค
อันนี้คือว่าคือตำร่วมกันให้มันเข้าก่อนนะครับพี่น้องเด้อตำร่วมกันก่อน
นี่เสียมาสันแม่ ป้าเป็นหลัง
เอาบัดนี้หมักแล้วค่ะ หมักแล้วหมักแล้ว
โอ้รางวัลหนักเด้หนัก
หืม ตักก็เอา ใส่อะไรมั่ง
ขอบคุณ
ใส่เครื่องเสร็จแล้วเอา
พี่สาวจาก ยู เอ ส เอ
เอาคุณ คุณบอกเขามีอะไรมั่ง
กะมีผงชูรสพี่น้อง
ผงนัว
ไม่ได้ไม่ได้ตวงนะครับกะเลยนะพี่น้องได้กะเลยครับ
เอาบอกบ้านกุ๊กกูให้ในเบ้าตุ้ย
รสดีจังเลยนะครับ
ทีมเบ้า
เดี๋ยวว่าแต่อย่าเข้ม
นี่ละทีมโจ ตรงไผเห็นว่า
ไม่ต้องห่วงนะครับเข้มแน่นอนผมลุงตู่ครับ
พอยี่วีกับพอยี่แหลมบ้านกุ๊กกูว่าสิมาเด้ล่ะ บ้านกุ๊กเป็นพักกระเดาอ่ะ ว่าถึงเลย เออนี่พ่ท่านได้ว่าเอา เออ เราแต่
นะครับตัวไหนรับได้ครับ
ไปแล้ว เอาเลย ใส่สีขาวตัวนี้บ่
เอาเบิ่งบรรยากาศก่อนบ่าวตุ้ย
สีขาวตัวนี้บ่
ครับผม
เบิ่งบรรยากาศ
เนี่ยต้องใช้สารเนี่ย
บอซีอิ๊วดำผู้บนซีอิ๊วขาวขวดอีกอันนึงนั่น
นี่ดิ
พยาบาลกำลังจัดบริเวณ
โอ้น้ำปลาเหม็นปลาเออนั่นละซีอิ๊วขาวตัวนั้น นั่นน้ำตาลสีฟ้านั่น เออนั่นน้ำตาล อ๋อมันจะหวาน ใส่แมสได้ไปตู่ละปิดอ่ะ เพราะว่าคนหลายเนาะ
สวัสดีครับป้าหน่อย
สวัสดีค่ะกล้องสองกล้องพอดี <laughs> ได้กัน
อันนี้ทีมหนึ่งหมดนะครับ
อันนี้ทีมหนึ่งอันนี้ทีมลุงตู่ด้วยป่ะนะ
สูตรคนสกล
เครื่องเออเด็กสกลดูสินะโอ้
สูตรคนสกลบอกครับ
ปุ่นนะ
เอาใจซอยนะครับ
เครื่องหลายโพดเครื่องหลายเครื่องหลายอีหลี
เอาใจซอยเด้อ
ค่ะเครื่องหลายอีหลีปุ่นนะเครื่องเขา
กับหูอยู่ตัวจากสนาเอจากไหนนะ
เออบอกแล้ว
เปื้อนเปื้อนเปื้อนจงให้ผู้อื่นใส่น้ำแน่
โอ้ยหอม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 
เอาเขาต้อง
หอมคักหอมคัก
กวนหมูเด้เขา
บริษัทหัวถิ่มนะครับพี่น้องเอาหัวผมมา
หอม เออเพราะว่าสิเอาอัดปากใส่ปากมันพร้อม
ป้ามันยังนี่มันยังนี่
ไก่ข่อยไก่ข่อย
เอาเขามีตับมีปีก
เออ
อ้าวคนอัน หนีบปีกหนีบไตมาไว้เนาะ
เออเอาใส่อีกโอ้หลุด่บ่แล้วเคียงอย่านอนหงายปาก
นี
เอาแซ่ไม่เป็นไรจะเอาเข้าใหม่อยู่
ลง
แต่สำคัญมัน
สวัสดีหนึ่งพันห้าร้อยคน
ได้ยังถ้วยอ่ะ
ปาดคือบ่แบ่งมาข่อยนะข่อยหัวแต่มีสิบเก้าคน
ปาด
เชียร์ทีมอินเดียพะนะโอ้ย พี่น้องคะ
อินเดียต้องมาละค่ะ
เชียร์นางเอกเก๋แมนค่ะเชียร์นางเอกเก๋นี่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 พี่น้องมือดู
อืมเป็นไง
เกลือเกลือ
สื่อทีมกุยกุยจางซุยนี่
เกลือป่ะ เกลือพะนะพี่น้องเกลือเกลือ
อืม
น้ำจิ้มขึ้น
นี่พวกหน้าผู้ต่ำเลยพี่น้องไปตะกุยวะ สูตรคุยวะนะ
กุยกุยจัง
นี่เขามาสองคนค่ะมือนี่
เอาใส่ไปอีก
เขามาด้วยกันสองคนแต่ว่าเก๋มาคนเดียวค่ะ
อืม
คุยคุย
มาค่ะมาค่ะ
แม่ คุยคุยได้ยินว่านี่กรรมการว่าเขาไม่มีน้ำจิ้มฟ้าว่าต่ำมันรู้
ไหนล่ะนะจานจานกระเบื้องอยู่ไหนน้อยเอามายัง
เลี้ยงบอกพริกไปหมดเลย
ยัง
ฮะ
ยัง ใส่สามมัน
ไปลงตู่กับคุกตวนคุกตวนอยู่กับพี่น้อง
โอ้พุ่นเอาเก็บมาเฮ็ดที่ผู้ใดสุภตาเฮ็ดทาน่ะ
นั่นเด้ ซุปเปอร์
โอ้ซุปเปอร์มาร์คให้แล้วโอ้ ซุปเปอร์มาร์คแล้วตีป้า
มาแล้วครับมาแล้วครับลุงตู่เอ้ย
โถ
เอาพอสิมักได้ของแล้วมักเพี้ยเนี่ยเกียรติสุภตาพะนะ
ป้าโถ โอ้มักเพียว่าสั่นโอ้ยหลายกล่องหลายโตซะเนาะ
เรียบร้อยแล้วเฮา
วัตถุดิบอ่ะ
อืมมาแล้วมาแล้วนี่โตนึงมาป้าอำนาจมาเด้อ
ยืนยันนะครับ
เออมาเด้อปากแดงอ่ะปากแดงมาอีกแล้วมาอีกแล้ว นั่นนั่นนั่นไก่หนึ่งตัวนี่หนึ่งตัวมีแล้วเนี่ยค่ะตัวนั้นแหละค่ะเอาเลย
ไก่นกนี่
ไก่ค่ะ
มาหนักกระทิ้งบ่
อืม มาปาอำนาจกับมาบัดนี้
อินเดียเอาโควิดมานำบอ
บ่จ้า ผมมาจากหมูเก่านี่แม่แขกหมูเก่าได้บ่ได้แขก
เอายัง
ได้ที่ระบอกนะ
ใส่เครื่อง
คุยบ้าง ได้ที่หรือยัง
ในน้ำแน่สิได้หอม
เสียไปเสียมันบ่นี่
เออสูตรไผสูตรมัน
ไปใส่ไก่ปลาดิ
นี่เนี่ยว่ามันนกไหม
นั่นป้ายคนละป้ายแล้วเรียบร้อย
ไก่ปลาก็หน่อยแต่ก็บังตกคน
สวัสดีค่ะ อันเดี๋ยวนี้กำลังเฮ็ดน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
เฮ็ดเพื่อหมูแน่
บ่แล้วเนาะ
โอ้ย
ไม่
สูตร
ใส่น้ำตาลปี๊บเลยก็จะใส่อีก
ออก เอาก็ใส่ชูเดียวผมชูรสนะ
บ่เกียร์แหม่
น้ำตาล
ว้าย
เทออกสักหน่อยเพราะน้ำมันจะเข้ามาน้ำน้ำมันจะลงในขวดมันจะล้น
เกียร์มา มันว่าน้ำเกียร์เด้
เดี๋ยวผมจะบอกไปฝากฝากพี่ๆนะครับนะฝาก
ค่ะค่ะ
เออนี่เอาขวดไปดูวิธีทำให้ดู
เนี่ยแม่อสมเด้อค่ะทีมคุยคุยจังนะคะ
ปลาร้าแซ่บครับปลาแดงโลเท่าไหร่
นี่ค่ะเออได้แล้วได้แล้ว
โลละสามสิบค่ะ
รอบที่แล้วกินข้าวปุ้นกับชนะมันบ่ครับ
น้ำมันจะไหลออกหมด
แม่นบัดนี้ญาติภาษณะอีกมาเฮ็ดแนวกินบัดนี้เฮ็ดแนวกินแห้งแซ่บๆก็อันกินเด้อบัดนี้ก็สิบอก
แม่พวกโลกลูกฝาก
เอาตีนเข้าเอาตีน
ผู้ใดใส่ปลาร้า
อีกแล้ว
เข้า
ปากแดงแซ่บชนะเลิศพะนะ
เอาที่หนึ่งเมื่อหมูเก่าอีกแล้ว
เอาที่หนึ่งเมีย
น้ำจิ้มยังไงน้ำจิ้มนะ
เอารางวัลที่หนึ่ง
หมูเก่า
มาครับเป็นยังไง
กับหมูเก้าอีกแล้ว
พี่น้องคือมาบอกเกียรติเมื่อคืน
คือหยัง
แต่ฝีมือแล้ว
สูตรพวกลูกเอาซะล่ะ
พยาบาลพยาบาลแข่งกันนี่
แข่งยัง
ไม่
โอ้ยกรรมการอันนี้กรรมการ
พอมันก็ไม่อยู่วะ
พี่น้องเอากล่องเข้ามากล่องเข้ามา
บานุบุลุ
ขาดทางหลังแม่
สูตรแมวสมอมักใกล้แล้วก้อนจะอบบีบักนาวใส่ค่ะ
ขาดทางหลังเอาหัวขาดขึ้นมานี่ ขาดขึ้นมานี่
มี
เออ
เนี่ย
มี
นั่นละนั่นละ
เพื่อหนังเราจะได้กรอบนะคะ
พี่น้อง
มันโดนความความเปรี้ยวแล้วก็หมักความเปรี้ยวเนี่ย
แล้วแต่ค่ะคุณว่า
อันนี้สูตรทั้งนั้นนี่สูตรบักนาวนี่
แต่ว่าต้องสะอาดปลอดภัยเด้อ
ปลอดภัยอยู่แล้ว
สะอาดค่ะเพราะว่าเขาปิดปากอยู่
เอาเสียบ จึ๊
กินวันนี้ขี้เย็นนี้ค่ะกินตอนนี้ขี้กันไหนนะคะ
บของลุงตู่เสร็จแล้ว น่าเนอของลุงตู่เสร็จแล้วเออ
กินตอนนี้ ขี้ทันที
อาทิตย์นึงบ่ได้
จะต้องแกแนวสมมติว่ากินวันนี้ขี้เย็นนี้
เรียบร้อยของลุงตู่เสร็จแล้วมันอยู่ใกล้ดู
กินทันทีขี้ทันใด
อืม อืม
เจ้าปลาแดกมาเอาสูตรไปสูตรมันเนาะ
ป้าน้อย ป้าน้อยไม่ออกสมมติว่ากินวันนี้ขี้เย็นนี้
เออ โอ้ยเป็นแต่ซิมหมด
ได้ตอนใต้มา
อืมของลุงตู่เสร็จแล้ว
สโลแกนแม่อส
ค่ะ
รู้ลุงตู่กำลังขึ้นเข้าพี่น้อง
แม่อสมไม่ไม่ไม่แน่นอน
อืม ของลุง
เอา
ไม่
ตู่ของลุงตู่กำลัง
ไม่ไม่ค่ะไม่
เอาเอาไม่ไหมนะคะ
นั่น เอาไว้เฟี้ยงก็เอามาแล้วควรนะคุณแม่
ผู้ลูกมาล่าพ่อเด้อ
นะ
อันกรรมการอย่าลำเอียงเด้อกรรมการเด้อ
นีน่า
<laughs> เอียง
นีน่ามาพี่นีน่ามาทางพี่เก๋เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว ต้องมีอสดูคุณน่ะ เออน่ะราชมาเคลียร์พี่เก๋
ไว้แม็กบ่ได้เอามานำ
เคลียร์เก๋แน่พี่น้อง
อยู่ในหม่องอยู่หม่องใดอยู่ในบ้านบ่แม่ นี่ข่อยก็ไปกดอันนั้นเขาบ่ยตู่แม่
มาเคียงด้วยบ่ ลูกเอ็ดไปเย็บไก่แล้วค่ะผมมาแล้ว
ขอบคุณครับแม่
เพราะว่ามันเดือด
เพิ่นขึ้นว่าเพิ่นแต่งตัวมาจังซี่เพิ่นว่าเพิ่นว่าสิได้คะแนนสูงบ่
อืม
ต้องขึ้นเพิ่นน่ะ
อืม
ครับรอบที่แล้วได้ชนะได้ครับชนะเลยได้กินขอบคุณนะครับ
โอ้
อันนี้ของไผแดน
ว่าไป เอา
นี่ของไผแดนนี่ ปาดของบ่ตู่แม่
เนี่ยมาประมาณนี้ครับ
แล้วก็เฮ็ดสั่นเลยเอา อันนี้ของพ่อตู่แม่น้อย ของยายเก๋ ยายเก๋ท่านน่ะแปดมิลลินอยู่
นี่อีหน่อย
โอ้ยเมื่อย
อันนี้อีหยังนี่บูด
เอาไก่มามานี่
น้อยมาเถอะ น้อย
ถือจังไดล่ะนี่ ท้องโตท้องกล้องพุ่น นี่อย่างนี้ไอ้เก๋เอา ไอ้เก๋กล้องนะ
ไปกล้องหน้าจ้ะ
อันนี้มากล้องหลังมาเอากล้องหลังแหม มาขอชี้ท้ายของไม่ตู่จังไดบัดนี้
สู้อยู่เด้อสู้อยู่เด้อสู้ค่ะสู้
เบิ่งของไอ้เก๋บัดนี้หลดหลด
ขุดหลุมแล้วพี่น้อง
ยังมีอีกพี่น้อง
เดี๋ยวไก่มาอบแล้ว
เบิ่งไอ้เก๋เฮ็ดหยังเอา
มีหลายโปรเจกต์บ่แม่นมีแต่ซ้ำนี่เด้ค่ะ อ่ารอบหน้ามีอีกค่ะพี่น้องมีไปเรื่อยๆแม่สุภาพ สรรหามาให้พี่ให้น้องเข้าได้เบิ่ง
มาถาคักจัง
ต้องวันที่หนึ่งให้ได้พี่น้องวันที่หนึ่งกับที่สอง
เบิ่งไอ้เก๋ถาก
ไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง
แม่มีมีแบบใต้โต๊ะบ่เนี่ย
ไม่ไม่ไม่ใต้โต๊ะใต้หยังบ่มีค่ะ
สะอาดปานลูก
ชัวร์เลย
สะอาดปานลูกพูนมา
เอาแบบชัวร์ๆเลยจ้า
ของเกียไก่บ้านเด้พี่น้อง ไก่ขาสดๆเลยนี่
ว่าสิถากเฮ็ดหยังเอา
เอา พอถามพ่อกับปิ๊บตั้งปุ๊บนี่เห็นบ่นี่
อืม
ใช่
อันนั้นเขาเอิ้นหมู่บ้านกกกระเดา หมู่บ้านกก
ของไผนั่น
ของพ่อใหญ่ตู่
ลูกตัว
นี่หมู่บ้านกกแพง
ไม่เหนียวหนูเด้
เดี๋ยวเด้อหนึ่ง หมู่บ้าน
กับปิดกับไปเตรียมเนี่ยกับปิดเจ้าของอันนี้
สอง
เอาคือโยกนะบัดนี้
โก
เอาเย็นเนี่ย
อ่าตุ๊กน้องตุ้ยปุยหมู่บ้านหยังนี่
มันกกกุก
หมูเก้าค่ะ
หมู่เก้าเขาจะเอิ้นว่ากกกลาง
ค่ะ
พี่น้องขาเป็นกำลังใจให้เกียรติเด้อ
กกโกว่าท่านโอ้ยมาทีหลังอีกแล้ว
อันพยาบาลกำลังสิจ้านเคลียร์พื้นที่ให้
กรรมการก็มีสุภาพค่ะ
ว่า หมู่บ้านเชียงยืน คือปะหนึ่ง
กรรมการก็จังจะรับเอียงนี่ล่ะถือว่าใส่ซุปเปอร์เด้ง
อันนี้หมู่บ้านกกหยัง หมู่บ้านกกหยังบ่ทันได้ตั้งชื่อ หมู่บ้านกก
อันแรงเสียแรงใจให้เก๋สุภัตตาเลยเด้อพี่น้องแล้วล่ะ
เดี๋ยวใกล้ก่อน
เบิ่งคุ้มเพิ่นบัดนี้กว้างกว่าหมู่ ป๊าด นั่นหยังนี่คุ้มหยังนี่
หมู่บ้านกกกลางให้เจ๊ซะหมู่บ้านกกกลาง
อันนี้ของอันไผนี่ ของผู้ใดนี่ กุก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 
สามสี่ห้าหกเฮ้ยหกตัวนี้ โอ้ยสิมาท่านอีกเนาะหมู่บ้านกกโกช่วงขอบคุณ